น้องๆ คนไหนที่มีปัญหาการคิดร้อยละแบบนี้นะคะ มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปดูแบบแรกกันก่อนนะคะ 40% ของ 680 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 40% ในที่นี้ถ้าเราเขียนให้มันเป็นเศษส่วนนั่นก็คือ 40 ส่วน 100 ไหมคะ ของก็คือคูณค่ะ คูณกับ 680 จากนั้นน้องก็จัดการตัดเลขกันได้เลยนะคะ 0 ตัด 0 4 คูณ 68 ตรงนี้น้องจะได้คำตอบคือ 272 ก็เรียบร้อยเลยข้อนี้ ถ้าไปเจอแบบที่ 2 นะคะ 40% ของอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ 272 อะไรเอ่ยที่ว่าให้เป็นตัวแปร a นะคะ เราก็เขียนก่อนเลย 40% ก็คือ 40 ส่วน 100 ของก็คือคูณกับตัวแปร a ค่ะ เท่ากับ 272 แล้วน้องก็จัดการแก้สมการหาค่า a นะคะ ก็จะได้ a เท่ากับ 272 คูณ 100 ส่วนทั้งหมดด้วย 40 แล้วก็จัดการตัดเลขเลยค่ะ 4 ตัด 272 ก็จะได้ 68 68 คูณ 10 ได้คำตอบค่า a ออกมาแล้ว นั่นก็คือ 680 นั่นเองค่ะ ไปดูแบบที่ 3 กันเลยค่ะ 272 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 680 เราเขียนก่อน 272 คิดเป็นเท่ากับมาเลยค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ในที่นี้กี่เปอร์เซ็นต์เรายังไม่รู้เราให้เป็นตัวแปร a เปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือเทียบกับ 100 ของก็คือคูณค่ะ คูณกับ 680 แล้วน้องจัดการย้ายข้างสมการหาค่า a 100 หารอยู่ขึ้นไปคูณ 680 คูณอยู่ย้ายลงมาหาร น้องก็จะได้ค่า a เท่ากับ 272 คูณ 100 หารกับ 680 ค่ะ ก็ตัดเลขกันเลยนะคะ 68 ตัด 272 ได้ 4 4 คูณ 10 ก็เลยได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ 40 นะคะ 40 ในที่นี้ก็คือหมายถึง 40% นั่นเองค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ